อำนาจแห่งการสำนึกคุณ วิธีปลดปล่อยพลังที่ไร้ขีดจำกัดในตัวคุณ การที่ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตามนะ คุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม โดยเฉพาะตัวอาจารย์เองเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับของคนที่เคยนะครับไม่รู้จักการสำนึกคุณ การรู้สึกซาบซึ้งตื้นตัน เห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามีอยู่แล้วนะครับ เราเรามีแต่ตาของเรานะครับ เอาแต่มุ่งมองนะครับ สิ่งที่ยังไม่มี แต่เราไม่แยแส ต่อสิ่งที่เรามีแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปเข้าถึงเนื้อหาตรงนั้นอาจารย์เล่าให้ฟังนิดนึงว่า ตอนที่อาจารย์อายุตั้งแต่เป็นวัยรุ่นเนี่ยจนถึงอายุสี่สิบเนี่ยลองคิดภาพดูอาจารย์ไม่รู้ว่าคุณอายุเท่าไหร่นะ แต่แถวแถวอายุสี่สิบเนี่ย เนื่องจากว่าตอนที่อาจารย์เป็นเด็กเนี่ยแล้วก็โตขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงอายุสี่สิบลองนึกภาพเด็กผู้ชายคนหนึ่ง เกิดในครอบครัวที่ฐานะโคตรธรรมดานะครับโคตรธรรมดา แล้วพอโตขึ้นไปทีละปีเนี่ยจนอายุ อาจารย์อายุสี่สิบเนี่ย แม่อาจารย์เนี่ยคือหญิงเหล็กที่โคตรจีเนียส ฉะนั้นแม่อาจารย์เนี่ยจึงได้สร้างความมั่งคั่งเนี่ยนะในระดับอภิมหาความมั่งคั่งเนี่ยให้กับตัวอาจารย์ที่เป็นลูกชายของเขาในวัยสี่สิบไปเรียบร้อยแล้วอาจารย์เป็นอาเซียตัวจริงไปเรียบร้อยแล้ว แต่ปกติแล้วเนี่ยเวลาที่อาจารย์ถูกสอนเนี่ยอาจารย์ถูกสอนมาไม่ครบ คือผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะสอนว่าความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดีใครที่กตัญญูต่อพ่อแม่ชาตินี้จะได้ดี อะไรอย่างนี้เราจึงมักจะนะครับ มักจะแสดงความรู้สึกเป็นหนี้บุญคุณต้องกตัญญูต้องตอบแทนท่านเนี่ย กับเฉพาะ คนที่มีบุญคุณเท่านั้น เรารู้สึกว่าโอ้ยถ้าเรามีข้าวกินเรื่องอะไรเราจะไปขอบคุณไปสำนึกคุณข้าวอาหารเรื่องอะไรเราจะไปขอบคุณทรัพย์สมบัติเงินทองและข้าวของเครื่องใช้ นั่นคือสิ่งที่อาจารย์เป็นคืออาจารย์รักพ่อแม่ สำนึกคุณในในในความปรารถนาดีในความใจดีของเขาแต่อาจารย์ไม่ได้ยี่หละหรือรู้สึกยอดเยี่ยมกับสิ่งที่มีอยู่แล้วแล้วคนเรานี่แปลกมากจะต้องมีบทเรียนแรงๆนะเกิดขึ้นนะต่อเมื่อเราได้สูญเสียมันไปแล้วนั่นแหละถึงจะสามารถรู้สึกได้จริงๆสักทีว่าโอ้โห ตอนนั้นโชคดีแค่ไหนมีวาสนาแค่ไหนแต่ก็ยังไม่รู้เรื่องนะเหมือนกับสิ่งนั้นมันไร้ค่านะ จริงไหมใครคิดว่าจริงครับจนกระทั่งเราได้สูญเสียมันไปแล้วเราหามันไม่ได้ง่ายๆอีกแล้ว เราถึงมารู้ตัวว่าเราเคยโชคดีเราเคยได้รับพรมากแค่ไหนคุณเข้าใจสิ่งนี้ไหม สวัสดีครับคุณไพรวันคุณยุ้ยคุณทิพย์คุณเอ่อ คุณกนงพัฒน์นะครับขนงพัฒน์คุณ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พวกฝรั่งบางค่าเนี่ยเขาจะมีความแตกต่างจากเรานิดหน่อยคือเขาไม่ได้สอนลูกหลานของเขาในลักษณะว่าจงนะรู้บุญคุณของพ่อแม่เท่านั้น แต่เขาสอนให้นะครับมันขอบคุณเห็นคุณค่าของข้าวของเครื่องใช้งานที่ได้ทำอยู่บริษัทที่มีหรือนะครับรถเก๋งที่ใช้อยู่จักรยานที่ถีบอยู่อะไรก็แล้วแต่ แทนที่จะบ่นนะครับหรือกล่นด่ามันว่าไอ้รถบูโรทั่งไอ้รถเฮงซวยรถฉันเป็นห่วยมากเนี่ยฝรั่งเขาถือมากเขาบอกไม่ได้นะครูทางด้านกฎแรงดึงดูดเนี่ย เขาจะบอกเลยว่า ถ้าเราอยากได้สิ่งที่ดีกว่านี้เราต้องขอบคุณสิ่งที่เรากำลังมีอยู่ ถ้าเรามีรถเก่าๆคันหนึ่งจงขอบคุณมันให้มากที่มันรับใช้เราเพื่อที่เราจะได้ดึงดูดรถคันใหม่ที่ดีกว่าเดิม แต่เราจะต้องไม่บ่นกับมันหรือเราจะต้องไม่พูดจาอะไรที่มันเป็นลบนั่นหมายความว่าอะไรรู้ไหม คนจำนวนมากเนี่ยยังไม่รู้สิ่งนี้ทุกคนจดครับคุณพร้อมที่จะจดหรือยัง จำไว้นะครับ ห้ามคิดลบ กับสิ่งที่คุณจำเป็นต้องใช้มัน ถ้าเราจำเป็นต้องใช้เงินแล้วเรายังคิดลบกับเงินเงินมันไม่มีค่าเงินมันไร้สาระเงินมันชั่วร้ายเงินไม่เห็นสำคัญเลยเงินไม่มีก็ไม่ตายฉันคิดว่าฉันสามารถมีสิ่งที่ดีกว่าเงินอีกฟังดีๆ จดเอาไว้นะครับ คุณไม่สามารถนะครับ คิดลบคิดร้ายๆกับสิ่งที่ยังไงคุณก็จำเป็นต้องใช้มัน มิฉะนั้นนะครับ มันจะมีวิธีที่พิสดารมากนะครับในการที่มันนะครับจะนะครับโบกมือลานะครับ say goodbye แล้วมันจะหายศีรษะไปจากชีวิตเราพอถึงตอนนั้นนะครับพอถึงตอนที่เรา หาวิธีดีๆไม่ได้นะครับในในการที่ไปตามมันมามาอยู่กับเราอีกครั้งครับนั่นคือวันที่เราจะรู้สึกเสียใจนะครับเศร้าสร้อยแล้วก็เกิดการตื่นรู้ครั้งใหญ่เลยว่าโอ้โห ตอนที่ฉันมีเงินมีทองเนี่ยทำไมฉันถึงไม่รักไม่พูดจาดีๆกับมันแล้วก็ไม่คิดดีๆกับมันในเมื่อฉันจำเป็นต้องใช้มัน ชีวิตอาจารย์ในช่วงสี่สิบปีแรกเนี่ยก็คือชายคนนั้นที่ได้อะไรมาง่ายๆจากแม่ แล้วก็ไม่ได้ยี่หละไม่ได้เห็นคุณค่าซาบซึ้งตื้นตันในตอนที่เรามีมัน ผลก็คือมันหาวิธีที่พิสดารมากในการที่จะกราบลานะครับจากอาจารย์ไปหมดเลยพอถึงตอนนั้นนะครับอาจารย์ก็อยู่ในสภาวะที่หดหู่รู้สึกคล้ายๆสิ้นหวังเพราะอายุสี่สิบเอ็ด สี่สิบสองแล้ว ต้องโทรศัพท์ขอเงินแม่ทุกเดือนนะเพราะว่าไม่มีปัญญาที่จะรับผิดชอบนะต่อลูกทั้งสองคนได้ คุณลองนึกภาพนะดู ในวันนี้เรามาเข้าเนื้อหากันเลย มีเครื่องมือทางจิตวิญญาณอันหนึ่งนะครับที่สามารถ ให้ผลประโยชน์กับคุณนานับประการหนึ่ง ถ้าคุณฝึกฝึกเป็นประจำวันนะ daily practice คุณฝึกเป็นประจำที่คุณจะหาอะไรบางอย่าง ที่คุณจะมารู้สึกเห็นคุณค่าของมันขอบคุณมันซาบซึ้งตื้นตันนะสำนึกคุณมันที่มันดำรงอยู่มันให้สิ่งดีๆกับคุณรับใช้คุณ ถ้าคุณฝึกเป็นประจำ หนึ่งหนึ่งสิ่งที่เอาทางด้านร่างกายก่อนนะ ความดันเลือดลดลง นะภูมิต้านทานสูงขึ้น อาการเจ็บป่วยเรื้อรังลดลง นะไม่เพียงเท่านั้นนะการหลับหลับง่ายหลับลึกและมีคุณภาพมากขึ้นได้รับการพักผ่อนมากขึ้น ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ คุณจะพบว่ามีพลังนะครับฟื้นฟูร่างกายที่รวดเร็วมากขึ้นอย่างเหลือเชื่อนั่นคือทางด้านร่างกาย มาทางด้านสังคม คุณจะพบว่าคุณเริ่มกลายเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจคนอื่นเข้าใจคนอื่นเมตตาคนอื่นได้มากขึ้นและให้อภัยคนอื่นได้ง่ายขึ้น นี่คือทางด้านสังคมคุณจะพัฒนาเนี่ย สายสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับคนอื่นในสังคมได้ดีขึ้น ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ในด้านของจิตวิญญาณ ในด้านของจิตวิญญาณ คุณจะพบว่าคุณสามารถนะครับฟื้นตัวทางจิตวิญญาณเนี่ยกลับมานะเป็นคนที่มีพลังมีความคิดบวกมองโลกในแง่ดีมากขึ้นได้อย่างง่ายดายลองนึกภาพดูนะใครบางคนกำลังขาดทุนกำลังอกหัก หรือกำลังนะได้รับสิ่งที่โชคไม่ดี ปกติแล้วบางคนนะครับก็จะรู้สึกนะครับเศร้าสะเทือนใจอยู่กับมันนานๆอยู่กับมันนานๆไม่สามารถที่จะกระเด้งกระดอนนะครับ ตัวกับสปริงตัวกลับขึ้นมานะครับพร้อมกับความแบบรู้สึกดีๆที่จะต่อสู้ต่อไปมันจะช้า แต่คนที่ฝึกการสำนึกคุณเป็นชีวิตจิตใจเป็นชีวิตประจำวันเนี่ย เมื่อเขาเจอนะครับ สิ่งที่เลวร้ายเนี่ย แทนที่เขาจะนะครับสลบเหมือดอยู่ตรงนั้นนะครับเขาจะสปริงตัวนะครับเบลแบ็กนะครับกลับมาได้อย่างรวดเร็วมากๆนี่คือนะครับอำนาจ ของการสำนึกคุณ ลองนึกภาพดูว่ามีใครบ้างครับที่ได้สูญเสียกำลังใจไปหมดแล้วนะหมดกำลังใจแล้วแล้วก็รู้สึกสิ้นหวังนะเดียวดายนะครับแต่ในขณะที่คนที่มันสำนึกคุณเนี่ยคุณจะได้รับประสบการณ์ในจิตวิญญาณก็คือ peace of mind จิตที่มันสงบสุข คุณจะรู้สึกเลยว่าคุณมีชีวิตที่มีความสุขมากขึ้นอย่างชัดเจนถูกไหมคุณมองโลกในแง่ดีได้ง่ายขึ้น แล้วในเมื่อเมื่อคุณจดจ่ออยู่กับสิ่งที่คุณอยากจะขอบคุณสิ่งที่คุณสำนึกซาบซึ้งตื้นตันเนี่ย ผลก็คือนะกฎแรงดึงดูดทำงานขั้นเทพให้กับคุณ เวลาที่คุณปรารถนาอะไรเนี่ยแปลกมากจักรวาลก็จะหนุนหลังคุณ คุณก็จะไปโดนบันดาลจิตให้คนอื่นนะครับให้อยากจะมาช่วยคุณนะอยากจะมานะครับดูแลให้ความช่วยเหลืออย่างง่ายดายคุณกำลังดึงดูดและเสก แล้วก็สร้างชีวิตที่ดีกว่าเดิมได้อย่างง่ายดาย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณเข้าใจว่า ชีวิตเนี่ยที่มันเต็มไปด้วยนะการสำนึกคุณต่อคนนะต่อประสบการณ์ต่อสิ่งของต่อโลกใบนี้คุณคุณสามารถสำนึกคุณได้ทุกอย่างคุณนึกภาพดูนะ ถ้าไม่มีดวงอาทิตย์ โลกใบนี้อยู่ไม่ได้แต่ดวงอาทิตย์ก็อยู่ตรงหน้าคุณทุกวัน แต่เราก็ยังไม่เห็นค่าของมันเราก็ยังไม่แยแสมันพระอาทิตย์ไม่เกี่ยวกับฉัน ในขณะที่อีกคนหนึ่งนะครับเป็นคนที่นะครับมีความลุ่มลึก ทางด้านจิตใจของเขาเขาขอบคุณแม้กระทั่งนะครับดวงอาทิตย์เขาขอบคุณนะพระจันทร์เขาขอบคุณธรรมชาติเขาขอบคุณน้ำน้ำประปาไฟฟ้าอินเทอร์เน็ตมือถือ รถที่เขาใช้แม้กระทั่งรถเมล์ที่เขาขึ้นเขาก็ขอบคุณ นี่แหละคือวิธีที่มันจะเยียวยาคุณทุกอย่าง เยียวยาเรื่องความยากจนให้กลับมาเป็นฐานะที่เป็นปึกแผ่นมันเยียวยาร่างกายที่เจ็บป่วยให้กลับมาฟื้นตัวนะครับมันดูแลเซลล์คุณมันทำให้คุณมีภูมิต้านทานที่ดีขึ้นความดันในโลหิตลดลงนะความหดหู่ลดลงนะมันมันลดความกังวลและความกลัวของคุณ มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณปลอดภัยคุณมั่นคง ซึ่งโอ้โหแบบความรู้สึกที่มันผาสุกดีมากมายขนาดเนี้ย มันเกิดขึ้นจากการที่ practice คือฝึกสำนึกคุณ
และถ้าเกิดคุณชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อย่าลืมกด subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อเตือนคลิปใหม่ๆที่อาจารย์จะ ออกมานะมอบคอนเทนต์ดีๆให้กับคุณอย่างต่อเนื่อง